โอเค first step นะครับผม ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการเพิ่มรูปร่างเข้าไปนะครับผม จากนั้นก็ทำการขยายตัว x นะฮะ ตามที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการความกว้างประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ตัว y ความยาวนะฮะ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ย ให้เรากดทำการตรงที่รัศมีนะผม เราจะปรับประมาณไหนนะ เอาตามที่เราต้องการเลยนะครับผม ซึ่งผมจะ คิดว่าประมาณ สำหรับผมนะประมาณนี้ถือว่าสวยละ โอเค จากนั้นให้เราทำการใส่ตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม ซึ่งผมจะทำการใส่ไปตรงหนังสือ ตัวหนังสือนะครับผม โอเค แล้วก็ทำการขยายมันเข้ามา ใช้มือก็ได้นะครับผม หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ กดไปที่ขยายนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ ปุ๊บ นี่กดขยายตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม จากนั้นทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับผม ให้เรากดไปที่แก้ไขข้อความนะ กดไปใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับผม แอนตอนนะครับผม ฟอนต์ฟรีนะฮะ จากนั้นก็ทำการ เปลี่ยนสี เราจะเอาเปลี่ยนเป็นสีขาวกันนะครับผม เพื่อที่มันจะได้ดูแบบเด่นๆชัดๆนะฮะ จากนั้นให้เราทำการใส่ รูปภาพหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผม ตามที่เราต้องการ ซึ่งผมจะใส่เป็นอันนี้นะ เป็นแบบ โลโก้เงินนะครับ สัญลักษณ์เงินนะครับผม เอาไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ จะใส่เป็นเงินก็ได้หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็นโลโก้เงินนะฮะ ตรงนี้เลย ประมาณนี้นะ จากนั้นก็ทำการกดไปที่แผ่นนี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่ถังสีฮะ แล้วกดไปที่ตรงนี้ครับผม แล้วเปลี่ยนสีขาวนี้ให้กลายเป็นสีดำนะ และตรงนี้ให้กลายเป็นสี แดง สีที่เราต้องการเนี่ยนะ ผมจะเอาสีแดงประมาณนี้นะครับ โอเค ผมยังไม่ได้ปรับเลย กดมาอีกรอบนึง นี่เลื่อนตัวนี้นะครับผม เราจะเอาประมาณนี้ นี่ผมจะเอาประมาณนี้เลยนะฮะผม ถือว่าแบบว้าวแล้ว ผมรู้สึกว่าจะสวยละ ขยับไปนิดนึง โอเค กดไปที่ ตัวอักษรนะฮะ เรากดไปตรงนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับผม เราจะเอาเป็นสีขาวกับสีดำแล้วกันนะ เพื่อที่มันจะด้วยดูแบบ สวยๆอะไร โอเค ประมาณนี้ไหมนะ เอาประมาณนี้ไหมนะ โอเค แบบนี้เลยนะครับผม เราต้องทำการแบบ รวมกลุ่มก่อนนะครับผม โอเค เราจะได้มาประมาณนี้นะ รู้สึกมันจะมืดเกินไปหรือเปล่า ผมรู้สึกว่ามันมืดเกินไป ผมก็เลยต้องทำการแก้ไขมันนะครับผม วิธีการกดแก้ไขนะครับผม ไปตรงนี้1ที แล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับผม แก้ไขกลุ่มนะครับ กดไปปุ๊บ เราก็กดไปที่สี แผ่นนี้ก็ได้เลย กดไปที่แผ่นนี้ เลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บผมรู้สึกมันจะมืดๆไปนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วกดกลับไปตรงด้านบนนี้ครับผม ด้านบนตรงนี้นะ โอเค นี่นะครับกดยกเลิกกลุ่มตรงนี้ปุ๊บโอเค ยกเลิกอีกทีนึง โอเค ขอเปลี่ยนเงินกันนะครับผมรู้สึกจะต้องทำให้ มันสวยขึ้นนิดนึง ลองกดไปตรงนี้ขอบนะครับผมแล้วกดไปที่เงาแล้วเพิ่ม สีขาว เพิ่มเข้ามาหน่อย ประมาณนี้ จากนั้นให้ทำการ จัดเป็นกลุ่มนะครับผม จัดเป็นกลุ่ม ปุ๊บ โอเคกดตรงนี้แล้วกดไปที่ ย้ายและแปลงนะฮะ มาร์กไปทีหนึ่งนะครับผมทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เราต้องเลื่อนลงมานะครับผม กดตรงนี้เลยนะผมตรงนี้เลื่อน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  เดี๋ยวกดบวกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่เราดูว่า กรอบมันอยู่ประมาณไหนนะครับผม แล้วเราก็เลื่อนลงไปเลื่อนลงไปผมจะเอาประมาณนี้นะเหตุผลที่เอายาวเพราะว่าเราจะใส่เอฟเฟกต์กล้องเข้าไปด้วยนะครับผมนี่ทีเด็ดเราเลยเอฟเฟกต์ใส่กล้องนี่แหละ ดูเราดูหน่อย กดไปทีนึงตรงนี้ เราอย่าลืมตรงนี้นะผมเป็นกราฟนะครับผมลืมบอกไปเลยโอ้ย ข้ามไปเฉย ตรงนี้ ลองดูหน่อยสิ โอเค ฟึบรู้สึกมันจะเร็วเกินไปนะกดไปที่นี้ทีหนึ่งแล้วก็กดตรง mark นี้ก็เลื่อนลงไปตรงนี้ โอเคตรงนี้ฟึบ จากนั้นกดไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วกดที่เอฟเฟกต์นะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วกดไปที่นี้ครับผม กดไปตรง 3D นะครับผมแล้วก็กดไปตรงแผ่นนี้นะครับผมแผ่นนี้ กดเพิ่มมาตรฐานเข้าไป กดตรงนี้1ทีกดตรงมุมนะครับผม กดตรงมุมตรงนี้บวก1ที กดตรงนี้1ที เราจะขยับมันนะครับผม นี่หลุดเฉยเอาไหม โอเค ปรับไปที่ ประมาณ50แล้วกันนะผมจะลองดูที่50นะว่ามันจะ สวยหรือเปล่า ดูสิ50โอเค50ขึ้นมานี้ โอเค50นะครับผมเรียบร้อย ตรงนี้เราจะเอาประมาณตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาดูสิขึ้นมาฟึบโอเค โอเคถือว่า สวยครับผม จากนั้นให้เราทำการเนี่ยทำแบบนี้เลยนะครับผม ให้ได้ประมาณสัก3หรือว่า4นะครับผมตามที่เราต้องการเลยนะครับผมซึ่งผมจะ ทำเลยนะครับผมขั้นตอนนี้ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือเราทำการกดตรงนี้1ทีแล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับผม ทำ layer ซ้ำนะฮะทีหนึ่งเรากดไปที่ Copy นะครับผมแล้วกดไปที่ ตรงนี้ครับผมแก้ไขกลุ่มนะฮะจากนั้นกดไปที่ตัว อักษรนะครับผมแล้วกดไปที่นี่ครับผมแก้ไขข้อความ จากนั้นก็ทำการลบไปนะครับผม เราจะใส่เป็นข้อความตัวอื่นก็ได้นะครับผมซึ่งผมจะใส่เป็นตัว S นะฮะ โอเค ตัว S ได้ประมาณนี้ รู้สึกตัว S มันจะยังดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ผมจะเอาเป็นตัว A แล้วกัน โอเค ตัว A ปุ๊บ จากนั้นก็ทำการกดไปที่สี เลื่อนลงมาหน่อย ให้มันเห็นตัว A ได้ชัดๆหน่อย โอเค ตัว A โอเค แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับ เราไม่เอาซ้ำกันนะครับผม มันจะดูไม่สวยนะ มันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะ <coughs> แล้วกดไปที่นี่นะครับผม สีนะครับผม แล้วกดไปตรงนี้เลือกสื่อที่เราต้องการ ซึ่งผมจะเอาเป็นนี้นะครับผม รูปสมองนี่นะครับ ที่ผมตามหาเลย แล้วกดไปที่วิธีการลบพื้นหลัง ผมจะสอนไปด้วยนะครับผม กดที่ Effect นะครับผม กดไปที่ Chroma Key นะฮะ กดเพิ่มเข้าไป กดไปที่สี เอาไปสีขาวนะครับผม แล้วขอซูมหน่อย ขอซูมเพื่อที่จะมันจะได้ ลบเอฟเฟกต์ โอเค แล้วก็ขยายให้มัน กดตรงนี้ไปทีหนึ่ง ประมาณนี้ เห็นไหมมันจะมีอยู่เส้นขาวๆนะ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนมันด้วยการ เลื่อน chroma key นี่แหละ โอเค ประมาณนี้ผมถือว่าแบบดีมาก จากนั้นให้เรากดไปที่สีตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนสีนะครับผม เมื่อกี้สีแดงไปแล้วใช่ไหม สีแดงมันต้องคู่กับสีอะไรถึงจะสวย ผมจะใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้แล้วแต่ว่าเราอยากได้สีแล้วนะ แต่ทางที่ดีผมแนะนำให้แบบ มันมีสื่ออยู่ที่เขาสอนเกี่ยวกับสีอะ สีพวกนี้แหละ เพราะว่าสีถ้ามันเข้ากันมันจะดูสวยนะครับผม สมมติจะขอปรับหน่อย สี โอเค ประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผม รู้สึกไอ้ตัวนี้มันจะโดน สีเยอะเกินไป ขอปรับอีกนิดนึง ไม่ได้ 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 ขอปรับ chroma key นี้เราต้องค่อยๆใช้หน่อยนะครับผม เพราะว่า มัน นี่ เห็นไหม สีขาวมันออกมา ก็กดกลับไปที่โปรเจกต์นี้เลยครับ โอเค มาขึ้นมาแบบนี้ฟุบ โอเค กดไปที่ Copy ของเรานะครับผม แล้วกดไปที่นี่นะครับผม ย้ายและเปลี่ยน เราก็ทำการ เขาเรียกว่า ลบ เอฟเฟกต์ นะครับผม ลบแบบนี้เลยนะครับผม เราต้องลบไอ้ที่ mark ไว้นะครับผม จากนั้นก็ลบอันนี้ไปด้วย แล้วก็กดไปที่ layer ของมัน แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหลังนะครับผม ปุ๊บ มันอยู่ด้านหน้าแบบนี้ทำไงครับพี่ เฮ้อ ใจเย็นนะน้อง กดทีนี้ทีนึง <coughs> ลบอันนี้ไป ปุ๊บ เราเอาตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ เราต้องให้ ผมอยากให้ตัวนี้มันออกมาแบบฟึบตรงนี้นะครับผม ด้านบนนี้นะครับผม mark ทีนึง แล้วก็ตรงนี้ทีนึง ปึ๊บ เข้ามาแบบปึ๊บแบบนี้นะฮะปึ๊บ <coughs> ปึ๊บ กดไปที่กราฟนะผมใช้กราฟนี้นะครับผม โอเค แบบนี้เลย ปึ๊บ ฟึบ เป็นไงนะ
เราต้องทำ2แผ่นนะครับผม แล้วแต่ว่าเราอยากได้กี่แผ่นนะครับผม ผมอยากได้แค่2แผ่นนะ ผมจะทำด้านซ้าย1แผ่น แล้วก็ด้านขวา1แผ่น แล้วก็ วางให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม แค่ย้ายไปอยู่อีกฝั่งนี้เฉยๆนะครับ
จากนั้นให้ทำการกด ไปที่จุดนี้นะครับผม เอาเอฟเฟกต์ตามที่เราต้องการในนั้นนะรูปร่างเนี่ย เราจะเอาตัวไหน แล้วแต่เราเลยนะครับผม ซึ่งผมจะเอาเป็น ตัว นี้นะครับผม คิดว่าเอาเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ครับผม แล้วก็ ทำให้มันเล็กลงนะครับผม ให้มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมจะใส่ตัวหนังสือนะครับผม แล้วก็ปรับสีนะครับผม ซึ่งผมจะเอาสีแดงเลยนะฮะ แล้วกดไปที่ตรงนี้ ผมจะดูดสีจากตรงนี้เลยนะครับผม กดไปที่ตรงนี้หนึ่งที มาร์กไปหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที ตรงนี้ ตรงนี้มันก็ต้อง เข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วกดไปที่กราฟ แล้วกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับผม เอฟเฟกต์ขึ้นขึ้นลงลง ดูสิ โอเค มันต้องมาพร้อมๆกันนะ เพื่อที่มันจะได้ดูแบบ smooth นะครับผม ฟึบ ใกล้เคียงละ เข้ามานิดนึง ฟึบ ไอ้ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันออกมาเร็วเกินไป ผมจะทำกดไปที่จุดตรงนี้ เลื่อนมาตรงนี้นะครับผม layer นี้ก็เหมือนกันนะฮะ ดูสิ โอเค ไอ้ตรงนี้มันรู้สึกมันจะเร็วเกินไป เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ความเหมาะสม ตรงนี้ปุ๊บ กดตรงนี้หนึ่งทีนะครับผม เราจะทำการเลื่อนไอ้ตรงนี้ลงมาก่อนนะครับผม ตัวอย่างนี้ปุ๊บ กดไปตรงนี้นะครับผม หนึ่งที เลื่อนลงมานะครับผม ประมาณนี้ โอ้ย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  ประมาณนี้นะครับผม กดที่กราฟแล้วกดที่นี่ตรงนี้หนึ่งที ไอ้ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา โอเค ตัวนี้ก็เลื่อนลงมาเหมือนกัน ต้องใส่กราฟให้มันนะครับผม ไม่ใส่กราฟนี่มันจะ ไม่สวยเลย มันไม่ลื่นเลยนะฮะ ผมจะเลื่อนจากตรงนี้มา ตรงจุดที่ไอ้3แผ่นนี้ลงเลื่อนลงมานะครับผมฟึบแบบนี้ จากนั้นก็ทำการใส่ตัวหนังสือนะครับผม <coughs> ใส่ตัวหนังสือลงไปเลยแล้วกดไปที่ข้อความแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นะครับผมกดตรงนี้ กดไปที่ข้อความนะครับผมดูซิว่าเราอยากได้เอฟเฟกต์ประมาณไหนตรงนี้กดไป สิ้นสุดนะฮะกด mark ไป1ทีแล้วก็ด้านหน้า1ที แล้วกดไปที่ ด้านหน้านี้เราเลื่อนนะครับเลื่อนกลับไปปึ๊บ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 ศูนย์แบบนี้เลยจากนั้นก็ลองดูหน่อยสิ โอเคแบบนี้นะครับผม กดไปที่ ข้อความเอฟเฟกต์นะฮะ กดไปที่เอฟเฟกต์จากนั้นก็ สิ้นสุดตรงนี้นะผมเราก็ต้องเลื่อนในตรงนี้ให้มาสู่ตรงนี้เลย เลื่อนไปที่ข้อความตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ทำทุกแผ่นเลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้กดไปที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะผมกดเอฟเฟกต์เพิ่มเอฟเฟกต์เราเอาเป็นเอฟเฟกต์ เรืองแสงนะครับผมแสงรอบตัวกดไปที่สีแดงนะครับผม โอเคจากนั้นเลื่อนให้มัน เข้ากับตัวมันเลย โอเคประมาณนี้แหละผมว่าสวยละจากนั้นก็ทำการใส่วัตถุประสงค์นะครับเพิ่มกล้องเข้าไป ลองใช้ไปก่อน เราจะเลื่อนมาให้สุดๆตรงนี้นะครับผม โอเค กดเปิดกล้องนะครับผมเราต้องเปิดกล้องตรงนี้ปุ๊บ โอเค กดไปที่ตรงนี้นะผมบอกไปที่นึง มันจะทำการซูมนะครับผมจะทำกดตรงนี้ ซูมเข้าไปเลื่อนเข้าไปก็คือการซูมนะครับผม
ในส่วนนี้ทุกคนสามารถปรับตามที่ต้องการได้เลยนะครับผมก็เป็นการซูมกล้องนะครับผมก็จะมีการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็ซูมเข้าไปตามที่เราต้องการเลยนะแล้วผมก็จะตัดไปเลยเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราต้องใส่ตัวแผ่นนี้นะครับผมเพื่อทำให้ข้อความมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าอย่าลืมที่จะเลื่อนมาอยู่ ด้านล่างของ layer ข้อความด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เห็นนะแล้วก็ปรับตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าอย่าลืมที่จะทำให้มันดูแบบเคลื่อนไหวด้วยนะครับผมด้วยการที่เรากดไปที่ตรงนี้นะครับผมย้ายแล้วก็แปลงนะครับผมแล้วก็เลื่อนโดยการ mark แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาตามที่เราต้องการเลยนะครับผมค่อยๆปรับนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันดูแบบเร็วเกินไปเราจะกดไอ้ตรงที่จุด mark แล้วก็เลื่อนให้มันยาวขึ้นนะครับเพื่อที่มันจะได้ดูแบบ ยังไงดีอ่ะมันจะได้ดูแบบ smooth มากขึ้นนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้คือใช้เวลานานมากนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้อยากให้คลิปมันยาวเกินไปมันจะน่าเบื่อนะครับผม ก็ลองปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม โดยที่ในตอนสุดท้ายเนี่ยเราต้องปรับไอ้ตัวแท็บเนี่ยให้มันตรงให้มันยาวเท่ากันด้วยนะครับผม เพราะว่าบางทีมันไม่เท่ากัน มันจะหายไปนะ เราต้องปรับให้มันเท่ากันนะครับผม และสุดท้ายเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันสอนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะเม้นบอกผมได้นะ ผมจะได้เอาไปปรับและไปพัฒนาต่อนะครับผมจะได้ทำคลิปที่มัน ง่ายขึ้นนะครับผมก็คือเป็นการสอนที่มันเข้าใจง่ายกว่านี้นะผมจะ ไปพัฒนานะผมเม้นไว้เลย และถ้าหากว่าใครดูจนจบเนี่ยผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม See you later.